Over the castle on the hill.
โอเคครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม One Punch Man นะครับ วันนี้จะมาขาย ID SV 370 นะครับผม เริ่มที่พลังนะครับ พลัง 1,200,000 เลเวล 72 อันดับรันประลอง 122 อันดับก็ไม่น่าเกลียดนะครับผม อันดับพลัง 269 ผ่านด่าน 369 ตัวละครสุดแกร่ง 310 กิลอันดับ 4 ครับ ตัวละครระดับ SSR นะครับ G Not นะครับผมก็หลายคนรอ ID G Not มาหลายคนเลยนะครับ ก็มาแล้วนะครับ Sonic ราชาทะเลลึก ราชาใต้ดิน Dark Shine Tank Top Master คาบุโตะ เด็ก ไปดูของในกระเป๋านะครับ ก็ไม่ได้ดองอะไรนะครับผม ประมาณนี้ครับ โอเค เริ่มที่บอลทองนะครับ ไอเทมเฉพาะ 2 ดาว ตาเฉพาะ 2 ดาว เซตก็เป็นโจมตีนะครับผม มีความเร็วมา 1 ชิ้นนะครับ G Not นะครับ G Not ก็เน้นความเร็วนะครับ แล้วก็มี HP มานะครับผมก็ทำไมถึงใส่ความเร็วนะครับ ถ้าเราไม่ใช่คอเกโลเกโลหรือคอซอมบี้แมนแบบเนี้ย เราต้องเน้นความเร็วไปก่อนนะครับ ไม่งั้นแบบไม่ได้ใช้ skill นี่ตายเลยนะครับผม G Not ผมลองดูแล้วครับ HP ล้วนๆกับคอเด็กก็ไม่ไหวนะครับ ก็ใส่ความเร็วไปบ้างนะครับ โอเค ก็ G Not ก็ประมาณนี้นะครับ ด้วงนะครับ ไอเทมเฉพาะ 2 ดาว ตาเฉพาะ 2 ดาวนะครับ ขออัพด้วงได้ไหมโอเค อุปกรณ์ก็เป็น HP นะครับผม การ์ด buff ก็เป็น HP ราชาทะเลนะครับ ก็เป็น HP มีโจมตีชิ้นหนึ่งนะครับ ไอเทมเฉพาะ 2 ดาว ตาเฉพาะ 2 ดาวครับ เด็กไอเทมเฉพาะ 2 ดาว ตาเฉพาะ 2 ดาวครับผม เป็นความเร็วล้วนๆเลยนะครับ เด็ก ด้านฟ้าก็ใส่ไปเฉยๆครับ ให้ครบ โอเค ฟูบุกินะครับ ก็ประมาณนี้นะครับของ ด้านฟ้าไม่ได้อัพเลยนะครับ มาเอา buff เฉยๆครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปดวลกับเพื่อนในกิลเลยนะครับผม เริ่มที่พลังเท่าๆกันดีกว่า มีไหม1,200,000นี่ใช่หรือเปล่า อ่ะ ลองดูครับ เด็กเราได้อันติก่อนครับผม สตันวัคซีนแมนไปได้นะครับ ไรเดอร์เขาเพิ่ม buff ให้บอลทองบอลทองเขา ulti มาครับ หายไปครึ่งหลอดเลยนะครับทีมเรา เด็กเขา ulti มาต่อครับ น่านฟ้าเราหลับเป็นที่เรียบร้อยครับจีน้อยไปครับระเบิดปืนจากกล ตูม เกือบหลับเลยนะครับ บอลทอง ulti ไปต่อเก็บงานครับผม หลับไป4นะครับตอนนี้ราชาทะเล ulti ไป นะครับติดไม่ย่อท้อนะครับดาร์คชายเขา ด้วงตีธรรมดาไปครับผม ดาร์คชาย ulti มาครับด้วงเราจะหลับไหม ด้วงเราไม่หลับครับผม เด็ก ulti ไปต่อครับ stun ได้นะครับผม ไรเดอร์โดนเผาไหม้ตายไปแล้วครับจีน้อยไปอีกรอบครับระเบิดปืนจากกล หลับไปแล้วครับ โอเคขออีกรอบสองรอบนะครับ ขอสัก1.5 ล้านไปเลยครับลองดู ล้างห่างกัน300,000นะครับแพ้ก็ <laughs> ไม่แปลกนะครับ ทัดพลังจิตทะลวงมาครับ หายไปเกินครึ่งหลอดอีกครับผม เด็กเราอันติไปต่อครับสตันได้ไหมสตันไม่ได้นะครับผมบอลทองติดบทขยี้ไปได้นะครับบอลทองอันติมาครับ ทีมเราเหลือ4ตัวนะครับเหลือ3ตัวแล้วครับ โอเค จีน้อยอันติไปต่อครับระเบิดปืนจากก้น ติดความให้3ตัวหน้านะครับแต่ไม่น่าไหวนะครับผม โอเคโอเคหลับไปนะครับ ถ้าบอลทองเราได้อันตินะแล้วไม่ตายก็ มีสิทธิ์ชนะอยู่นะครับผม ถัดอันติมาครับ โอเค ก็เกือบชนะนะครับ ถ้าบอลทองเราไม่ตายก็ชนะไปแล้วนะครับ ดวลกับใครดี1.3 ล้านมีไหม1.4 ล้านไปเลยครับ เด็กอันติมาครับ สตัน ได้นะครับผม โอเคเราอันติไปสตันไม่ได้เลย อะตอมิกเขาปาดมาครับ โดนสะท้อนไปบอลทองอันติมาต่ออีก จีน้อยอันติไปครับจะมีตัวหายไหม บอลทองหลับไปครับ แทงท็อป ulti มาต่อครับ ราชาทะเล ulti ไปครับ แทงท็อปหลับเป็นที่เรียบร้อยครับผม เขาเหลือ2ตัวอีกแล้วครับ โอเคขอ พลังใกล้เคียงกันกว่านี้แล้วกันไม่น่าโลภเลย1,300,000ครับผม เหล็ก ulti ไปก่อนครับ stun ไรเดอร์ได้นะครับ จีนอน ulti ไปครับระเบิดปืนจากก้น หายไปนะครับเกินครึ่งนะครับฟูบุกิหายไปด้วยครับผม โดนสะท้อนไปดีทีมเขาโอเคไรเดอร์หลับไปแล้วครับผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย หน้ากากหวาน ulti มาครับบอลทองหลับเป็นที่เรียบร้อยหลับไปพร้อมกับราชาทะเลลึกเลยครับด้วงเขา ulti มาครับด้วงเราหลับไหมหลับไปแล้วครับผม โอเคเด็กเรา ulti ไปต่อครับ stun ด้วงได้ครับ จีนอตไปต่อครับระเบิดปืนจากกลครั้งนี้ทีมเขาน่าจะหลับนะครับผม จีนอตคือสุดมากๆครับ ID นี้แต่ทีมยังไม่ค่อยสุดนะครับสุดแค่จีนอตโอเค ID นี้นะครับขายที่650บาทเท่านั้นนะครับก็เป็นจีนอตนะครับ เป็นตัวเบต้ายืนยาวๆเลยนะครับผมใครสนใจติดต่อลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับโอเคครับขอบคุณครับ